สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามสุดฮิตนะครับ คำถามที่คนถามเข้ามาในเพจเยอะมากๆเลยนะในช่วงนี้ก็คือ Red Eye มีวิธี set up ตู้ยังไงครับนี่นะครับ นี่คือเหล่า Red Eye นะครับนี่ Red Eye Skink นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ อยู่ค่อนข้างชื้นนะครับ เพราะฉะนั้นรองพื้นของเขาเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่สามารถเก็บความชื้นไว้ได้อย่างเช่นมอส ดิน peat moss อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง set up ตู้ให้ดูนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือดิน ดินอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้ดินปลูกต้นมงปลูกต้นไม้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็เทรองพื้นลงไปเลย เป็นรองพื้นเข้าไปเลย โอเค เราก็รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่อไปเนี่ยที่สำคัญมาก สำหรับ Red Eye ก็คือ Hide Box นะครับ หรือว่าที่แอบของเขานะครับ เราก็ใช้เป็นเปลือกไม้นะครับ เปลือกไม้ต่างๆแบบนี้ เห็นไหมที่มันลักษณะเป็นถ้ำเป็นอะไร แล้วก็วางไปเลย Red Eye ยิ่งมีที่แอบเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เขาจะไม่เครียดนะครับ นี่วางลงไปเลย วางแบบไหนก็ได้ แล้วแต่เราจัดจัดลงไปเลย อุปกรณ์ต่อมาก็คือถ้วยน้ำถ้วยอาหารนะครับ เราก็ใส่ ลงไปตรงไหนก็ได้ ที่เราพอใจ เราก็ใส่น้ำให้เต็ม ห้ามขาดน้ำเด็ดขาดนะครับ การเลี้ยง Red Eye นะครับ ผมบอกเลยว่าห้ามขาดน้ำนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่ชอบความชื้นเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยห้ามขาดเด็ดขาดเลยนะครับ เอาแบบไหนดีวะ แบบไหนดี อย่างนี้แล้วกัน โอเค ครับ อ่าหลังจาก set up ตู้นะครับ ก็แค่นี้เลย มีแค่นี้เลย เราก็จะใส่มอสพรมไปด้านบนก็ได้ ให้ทั่วตู้ก็ได้ครับ เพื่อแบบว่าจะได้เก็บความชื้นได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าแค่ดินนี่อาจจะแบบเก็บความชื้นไม่พอเนาะ เราก็ใส่มอสลงไป ใส่มอสลงไป น้องมีนาครับ ขอน้ำหน่อยครับ ผมจะมาใส่ถ้วยน้ำครับ แล้วก็นี่ใส่ไปกับตัวเลย ตัวเขา นี่ไง อย่างเท่ นี่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ วิธีทำให้ชื้นทุกๆวันนะครับ เราควรจะมาสเปรย์น้ำแบบนี้ทุกๆวันเลยนะครับ แบบนี้เลย สเปรย์ให้ชุ่มเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า มันจะแบบแฉะเกินไป สเปรย์ไปเลยเขาชอบ นี่ ชุ่มแบบนี้เลย แล้วก็ใส่น้ำลงไป ให้เต็ม นี่แบบนี้ไปเลย ล้นๆไปเลย แล้วก็สเปรย์ไปเลยครับ เขาชอบมาก สเปรย์ทุกๆวันเลยนะครับ แล้วก็บางคนก็ถามว่า อ่ะ เราควรมีหลอดไฟให้เขาไหม ผมบอกว่า จริงๆอ่ะ Red eye มันไม่มีก็ได้ครับ แต่ว่าแนะนำว่ามีครึ่งตู้ก็ดี เนี่ยแบบเป็นแดดครึ่งนึง เป็นอากาศร้อนครึ่งนึง แล้วก็เย็นอีกครึ่งนึง เพื่อให้เขาแบบว่าหาที่หลบได้ ถ้าเกิดเขาร้อนเขาก็จะไปหลบฝั่งนู้น แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วสำหรับการ set up ตู้ Red eye ง่ายมากเลย ทำจริงๆแค่สอง สองถึงสามนาทีก็เสร็จแล้ว ไวมาก ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย